เมืองลับแลจัดใหญ่แถลงข่าวงานเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแล ชู Soft Power ทุเรียน จี ไอ กระตุ้นเที่ยวหน้าฝนหนุนรายได้เกษตรกร เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดกลางผลไม้ เทศบาลตำบลหัวดง OTOP อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ เทศบาลหัวดงร่วมกับ ททท.และอบจ.อุตรดิตถ์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลทุเรียนหลงหลินลับแลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายระวีเล็กอุทัย สส.อุตรดิตถ์เขตสาม พร้อมด้วยนายนันทสิทธิ์โพงาม รองปลัดอบจ.อุตรดิตถ์และนางสาวภัททิราคำอภิวงศ์ รองผู้อำนวยการททท.สำนักงานแพร่ศูนย์ประสานงานการท่องเที่ยวจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสุรวุฒิจันทร์งามนายอำเภอลับแล นายเพลินศิริเกตนายกเทศมนตรีตำบลหัวดงร่วม แถลงข่าวพร้อมหัวหน้าส่วนราชการสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหัวดงและประชาชนพ่อค้าแม่ค้าร่วมงานในครั้งนี้ สำหรับงานการจัดงานในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมทุเรียน จี ไอ สายพันธุ์หลง ลับแลและหลินลับแลให้กลายเป็น Soft Power ด้านอาหารของจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงฤดูฝนซึ่งเป็นฤดูกาลที่ทุเรียนออกผลผลิตมากที่สุดสอดคล้องกับนโยบาย รัฐบาลในการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากและการท่องเที่ยวเมืองรอง ทุเรียนหลงหลิน ลับแลถือเป็นเอกลักษณ์ของอำเภอลับแลได้รับการขึ้นทะเบียน สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ ตั้งแต่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจุดเด่นเรื่องรสชาติหวานมันกลิ่นไม่แรงเนื้อ เนียนละเอียดจนเป็นที่ชื่นชอบของคอทุเรียนทั้งใน และต่างประเทศโดยพื้นที่ปลูกใน อำเภอลับแลมีมากถึง สามพันห้าร้อย ไร่จากพื้นที่ปลูกทุเรียนทั้งหมดในจังหวัดอุตรดิตถ์ กว่า ห้าหมื่น ไร่สร้างรายได้ให้ ต่อปีมากกว่า แปดร้อย ล้านบาท ภายในงานเตรียมพบกับกิจกรรมมากมาย ที่ ทั้งอร่อยสนุกและถ่ายรูปได้เต็มที่อาทิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านลับแล บูธจำหน่าย ทุเรียนคุณภาพจากชาวสวนกว่าร้อยล้านชิมช็อป อาหารพื้นถิ่นเช่นข้าวพันผักหมี่พันและของดีจากชุมชน การประกวดธิดาหลงหลินลับแลหนูน้อยหลงหลิน และการแข่งกินทุเรียนส้มตำทุเรียนลีลาและพบกับจุดไฮไลท์ห้ามพลาดกับหุ่น ยนต์ ทุเรียนยักษ์สูง สิบ เมตรสำหรับนักท่องเที่ยวสายถ่ายภาพ งานนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเทศกาลท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังเป็นการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่สนับ สนับสนุนการผลิต ทุเรียนคุณภาพและอนุรักษ์ภูมิปัญญา เกษตรท้องถิ่นให้คงอยู่ต่อไป โดยอำเภอลับแลพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทิศ ให้มาสัมผัสเสน่ห์ของทุเรียน จี ไอ และความอบอุ่นของชาว อำเภอลับแลในช่วงฤดูฝน ที่ทั้งสดชื่นและอร่อยแบบเต็มคำ ซึ่งงานกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ สี่ถึงหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดกลางผลไม้เทศบาลตำบลหัวดง OTOP อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ประสิทธิ์ พึ่งสุข News24 จังหวัดอุตรดิตถ์รายงาน